สวัสดีครับ วันนี้เช้าอากาศสดใสนะครับ หลังจากที่ผมทำตัวยึดนะครับทำตัวยึดแผงบนหลังคาไปนะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านสอบถามเรื่องการติดตั้งมาไปไปดูกันครับ นี่นะครับที่ผมติดที่บ้านนะครับ ใช้กับชุดไฮบริด off-grid สามจุดห้า เค นะครับนะฮะวิธีการติดตั้งก็ ใช้เป็น ตัวยึดนี่นะครับ เราก็มายึดกับ ตัว รางอลูมิเนียมหรือเหล็กก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อ่าส่วนข้างล่างนะครับเราก็ยิงใส่กับ คือคานหรือแปที่บ้านเรานะครับ อ่าตัวนี้ผมยิงใส่เขาเรียกอะไรไม่รู้นี่ยาวไปอย่างนี้เนี่ย คานหรือคือหรืออะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าไอ้โครงหลังคาผมเป็นไอ้ ซีลายนะผมเลยยิงใส่คานนี้เพราะว่ามันจะแข็งแรง มันจะไม่ดึงนะครับเนี่ยฮะก็ติดตั้งง่ายๆครับก็ยิงน็อตลงไปเลย แล้วก็ตัวนี้เราก็ใส่น็อตกับรางอลูมิเนียมหรือว่าถ้าเราเอาเหล็กมาทำก็ เจาะรูเจาะรูตัวเหล็กเนี่ยแล้วก็ร้อยน็อตได้เลยครับ นี่ฮะติดตั้งก็แค่นี้ครับง่ายๆครับ ถ้าแผงเราได้องศาครับ ข้อดีคือ น้ำจะไม่ขัง น้ำจะไม่ขังตรงท้ายแผงอย่างนี้นะตรงท้ายแผงนี้จะไม่มีน้ำขัง คือเวลาฝนตกมามันก็จะไหลลงไปของของของเขาเองเลยนะฮะเขาจะไหลออกไปหมด คือเมื่อคืนเนี่ยฝนตก ฝนตกขึ้นมาดูตอนเช้าก็เนี่ยครับไม่มีน้ำตอนนี้แปดโมงกว่านะ ไม่มีน้ำขังเลยครับ ซึ่งปกติถ้าแผงเราตั้งองศาไม่ได้เนี่ย อ่า ตรงมุม มุมใดมุมหนึ่งอ่ะ <laughs> จะมีน้ำขังอยู่นะครับ แบบนี้เขาจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำขัง ตรงแผงได้เลยนะครับ นะฮะ ทำก็ข้างล่างก็จะโล่งนะครับ โล่งแบบนี้เลยฮะ ก็ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะฮะ ข้างล่างจะไม่มีเศษขยะเศษอะไร ก่อนที่ผมจะทำนี่ขนาดผมวางไว้แค่ ประมาณเดือนหนึ่งก็ นกเริ่มมาแล้ว <laughs> มายกเลยมา หาวิธี หาวิธีที่จะมาทำให้ มันสูงหน่อยแล้วก็ ทำความสะอาดได้นะครับทีแรกก็ก็หาอุปกรณ์ แบบนี้แหละหาตามเพจตาม Lazada ตามอะไรไม่มีขาย ไม่มีขายก็เลยอลองทำดู ซึ่งอุปกรณ์พวก แอล เฟียดอะไรนี่ที่ผมก็มีนะเพราะว่าที่บ้านผมก็ขาย อุปกรณ์โซล่าอยู่แล้วนะฮะ ที่บ้านก็มี แอล เฟียดรางอลูมิเนียมแบบนี้ครับผมมีหมดอะ ทีนี้มันต่ำมันต่ำแล้วเวลา เวลา ทำความสะอาดอะ ทำความสะอาดไม่ได้ นกหนูเข้าทำรังได้ คือแถวบ้านนกเยอะหน่อยนะฮะแถวบ้านนกเยอะหน่อยก็เลย ทำให้แบบ ให้มันโล่งนะฮะก็แค่นี้แล้วครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เพจอุปกรณ์โซล่าเซลล์และปั๊มน้ำดีซีครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ช่างกรครับตัวนี้ก็สั่งทำนะ ต้องสั่งทำนะครับตามตามออเดอร์นะครับ สั่งทำตามออเดอร์ครับ นี่ก็โล่งแบบนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ